ตอนนี้นะครับผมก็ออกมารอลูกค้านะครับ อยู่แถวหน้าบ้านนะครับ วันนี้ลูกค้าเดินทางมาจากมินบุรีนะครับ เพื่อที่จะมาขอลองเจ้าบลูทูธหน้ายักษ์ตัวนี้นะครับ ในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้นะครับเขาอยากจะออกเดินทางไปต่างจังหวัดนะครับ ก็เลยอยากจะมีเจ้าบลูทูธหน้ายักษ์ตัวนี้นะครับ ไว้ฟังเพลงเพราะๆนะครับเขาเห็นรีวิวผมนะครับในช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับ ก็เลย จะขอให้ผมเนี่ยมาช่วยติดตั้งให้หน่อย แล้วก็อยากจะมาลองด้วยตัวเองนะครับ ก็เลยอยากจะพาเพื่อนนะครับไปดูพร้อม ๆ กันนะครับ ว่าพี่เขาเนี่ยจะรู้สึกยังไงนะครับ จะประทับใจมากน้อยขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวตามไปชมพร้อม ๆ กันเลยครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ลูกค้าก็มาถึงแล้วนะครับ ป๋าผมขออนุญาตอัดวิดีโอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมครับ
ได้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 
ขอสอบถามความรู้สึกนิดนึง หลังจากที่ ใช้กับไม่ได้ใช้
ถ้าไม่ได้ใช้นี่เสียงนี่ drop ลงมาก ถ้าได้ใช้แล้วเสียงมันจะเบสก็จะแน่นนุ่มนวล อย่างที่ได้รีวิวอะผมว่าโอเคเลยนะ เสียงออกมานี่ใช้ได้ใช้ได้
ครับ ขอบคุณครับ แล้วถ้าเกิด
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ถ้าคะแนน10นี่ให้เท่าไหร่ครับ
เอาไป10เลย
โอ้โห
จะไป11ก็ได้
11เลยขอบคุณครับผมขอบคุณมากครับ
ครับ ครับ
โอเคครับ ขอบคุณมากครับผม